VIPA เอาใจคนรักธรรมชาติ ชวนดูหนังสารคดีกับ VIPA Theater Green Awakening ในงาน Green Active โลกร้องเรารีแอคพร้อมฟังเสวนาจากเหล่าคนรักโลก ในหลายสาขาตลอด 3 วัน ว่าแต่จะมีอะไรให้เราดูบ้าง มาดูกันใน VIPAว่าดีเรื่องนี้ต้องดู วันแรกอาทิตย์ที่ 28 กันยากับ 4 หนังสารคดีงานภาพอลังการ เริ่ม 10 โมงครึ่งเป็นต้นไป เรื่องแรก What a Colorful World วิจิตรสีสันแห่งโลกธรรมชาติ ต่อด้วยไฮไลท์ของวันกับ Whale Spirit of the Dragon ที่ทำให้เราเหมือนอยู่ในโลกของเทพนิยาย และเรื่องราวของนกพัฟฟิน กับบทเรียนการปรับตัวสุดทรหด แล้วพักกันสักแป๊บมาฟังงานเสวนาสุดพิเศษในหัวข้อ ปลูกอนาคตต้านโลกรวน Planting Future Resist Climate Change และบ่าย3โมงนะครับ มาต่อกับหนังสารคดี Full Frame Rim Life เทพนิยายชายขอบ แล้วจบด้วย Once Upon a Time in the Forest เรื่องราวป่าไม้ในฟินแลนด์ วันที่ 2 วันที่ 29 กันยายนนะครับ ยังคงจัดเต็มกับหนังสารคดีคุณภาพเช่นเคย เริ่ม 10 โมงครึ่งเป็นต้นไป กับเรื่องแรก Invisible Demons Daily กับวิกฤตโลกร้อน จากนั้นเวลาบ่ายโมง 15 นาทีนะครับ ชวนทุกคนมาร่วมอ่านป่าเข้าใจธรรมชาติ และสิ่งมีชีวิต พร้อมกันในอ่านป่ากับหมอหม่องปี 3 ครับ พร้อมฟังเสวนาในหัวข้อ คอนเทนต์เปลี่ยนโลก Content Climate Crisis นำโดยคุณวันชัยตันติวิทยาพิทักษ์ ผู้อำนวยการไทย PBS ที่จะมามอบความรู้เกี่ยวกับการทำหนังสารคดี และข้อคิดดีๆให้กับเราครับ แล้วจบวันด้วย Critical Kingdom Stories of Hope ฝ่าวิกฤตอาณาจักรธรรมชาติครับ ในวันสุดท้ายนะครับผมวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม เวลาบ่ายโมงครึ่ง มาเจอกับเดดี้คาโดการต่อสู้และปกป้องเพื่อเกาะปาละวันครับ และปิดท้ายเวลาบ่าย3โมงครึ่งกับ After ที่จะพาทุกคนไปพบการสูญพันธุ์ครั้งยิ่งใหญ่ และการสูญเสียที่มนุษย์ไม่อาจสร้างกลับคืนมาได้ครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในงานเท่านั้นนะครับ มาร่วมสร้างโลกสีเขียว และรับแรงบันดาลใจดีๆในงาน Green Active โลกร้อง เรา React ลงทะเบียนดูหนังฟรีในลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือสแกน QR Code ตรงนี้เลย และยังมีหนังสารคดีน่าดูอีกมากมายเลยนะครับผมสามารถรับชมฟรีกันได้ทาง www.vipa.me หรือ VIPA Application แต่สำหรับงานในวันนี้มาเจอกันที่ VIPA Theater กันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย